รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X Log in เข้ามาอยู่ในรายการ Technopolis มหานครอัจฉริยะแห่งนี้ครับ อยู่ด้วยกันประมาณ สามสิบ นาทีโดยประมาณครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของเทคโนโลยีจากทั่วทุกมุมโลก และที่สำคัญนั้นจะชวนกันคิด เคยเล่าให้ฟังว่า iPhone สิบสอง เป็นต้นมาในกล่องตอนนี้นั้นเขาไม่แถมหูฟังแบบมีสายแล้วครับ ส่งผลทำให้หูฟังแบบไร้สายขายดิบขายดีครับผมไม่ว่าจะเป็น AirPods หรือว่า Beats Flex ผู้ใช้อย่างเรานั้นต้องจ่ายเงินเพิ่มแต่ขยะอิเล็กทรอนิกส์นั้นไหนว่าจะดูแลกันนะครับ หลังจากที่ iPhone ได้เปิดตัวและสร้างความเซอร์ไพรส์ให้แก่ผู้ใช้ทั่วโลกว่าจะไม่มีหูฟัง AirPods และอะแดปเตอร์ชาร์จมาให้ในกล่องอีก ด้วยเหตุผลด้านสิ่งแวดล้อมและการลดขยะ แม้ว่าจะถูกแบรนด์คู่แข่งทำโพสต์โฆษณาล้อเลียน แต่ทาง Apple ก็ยังยืนหยัดในความคิดเดิมต่อไป มีหนำซ้ำนะครับ เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นยังทำให้หูฟังไร้สาย AirPods และหูฟังอื่นๆนั้นขายดีขึ้นอีกด้วย โดยเว็บไซต์ DigiTimes กล่าวว่า Apple ได้เปิดตัวหูฟังคล้องคอรุ่นใหม่ที่ชื่อว่า Beats Flex พร้อมๆกับ iPhone สิบสอง และได้วางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาพร้อมกัน นั่นก็ทำให้เจ้าหูฟังรุ่นนี้ขายหมดอย่างรวดเร็ว ซึ่งถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี และข้อมูลจากทาง Supply Chain ก็ยังบอกอีกว่า Beats Flex จะขายดีต่อไปจนถึงครึ่งแรกของปีหน้า ส่วนหูฟังไร้สายเจ้าประจำอย่าง AirPods ของ Apple เองนั้นจากเดิมที่ขายดีที่สุดในไตรมาส สาม และยอดขายได้ค่อยๆ ลดลงในไตรมาส สี่ แต่บริษัท Counterpoint ผู้ทำวิจัยเกี่ยวกับยอดขายของ AirPods ได้ให้รายละเอียดว่ายอดจำหน่ายของ AirPods เติบโตขึ้นถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่ สอง ของปี สองพันยี่สิบ และยอดขายขณะนี้ยังไม่มีท่าทีว่าจะลดลง เพราะหูฟังไร้สายกลายเป็นสิ่งสำคัญในการทำงาน ทั้งในออฟฟิศและที่บ้าน แต่อย่างไรก็ตามนะครับ แบรนด์สมาร์ทโฟนหลายๆเจ้า รวมถึงแบรนด์ที่ยังล้อเลียน Apple ณขณะนี้ก็มีแผนที่จะเลิกแถมหูฟังแบบมีสายในกล่องด้วยเช่นกันแล้วครับ เพราะถ้าผลคือช่วยกระตุ้นการซื้อหูฟังไร้สายเพิ่มได้ แบรนด์ไหนๆก็คงอยากจะทำตามแล้วครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มาจากผู้บริโภคอย่างเราที่เริ่มไม่นิยมใช้หูฟังแบบมีสายนะครับ ในขณะเดียวกันครับภายในกล่องนะครับก็จะไม่แถมตัวชาร์จมาให้กับเราด้วย เพราะว่าลักษณะของการชาร์จเราในปัจจุบันนั้น เราจะใช้วิธีการ fast charge หรือการชาร์จให้ไวนั่นเอง รวมไปถึงเรื่องของสายที่ใช้ เราก็ไม่นิยมใช้สายเหมือนเมื่อก่อนแล้วล่ะครับ เพราะว่าเราอยากจะชาร์จแบบไร้สายนั่นเอง เรื่องต่อไปครับผม Microsoft Teams นะครับ หลังจากช่วงโควิด สิบเก้า มีผู้ใช้เป็นจำนวนมากขึ้นอย่างแน่นอน ถึงเวลาที่จะปรับเปลี่ยน ยู ไอ หรือว่า User Interface ให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นแล้วครับ นอกจากโปรแกรม Video Conference จะอำนวยความสะดวกในการประชุมทางไกลแล้ว อีกหน้าที่หนึ่งที่หลายคนน่าจะได้ใช้บ่อยๆก็คือ การรับส่งไฟล์ประเภทต่างๆ โดยหนึ่งในโปรแกรมประชุมออนไลน์ยอดฮิตอย่าง Microsoft Teams นั้นกำลังจะได้รับการอัปเดตฟีเจอร์การแชร์ไฟล์ที่ปรับปรุงใหม่และดีขึ้นอย่างมาก ทั้งโปรแกรมบน Windows และการใช้งานบนเว็บไซต์ ฟีเจอร์นี้นะครับถูกประกาศเปิดตัวในงานประชุม Ignite สองพันสิบเก้า และได้เปิดตัวสำหรับผู้ใช้อีกครั้งเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา ซึ่งการอัปเดตในครั้งนี้นั้นจะเป็นการเปลี่ยนแปลงระดับ User Interface ที่เรียกย่อๆว่า ยู ไอ ที่ได้รับการออกแบบใหม่ทำให้สามารถแชร์ไฟล์สู่ผู้ใช้คนอื่นๆได้ง่ายขึ้น ด้วยปุ่ม Attach รวมไปถึงเครื่องมือค้นหาแบบเดียวกับโปรแกรม File Explorer และ Office บน Windows สิบ นั่นเอง แน่นอนว่าทำงานร่วมกับ SharePoint เพื่อประสานงานและจัดการเอกสารและบริการไฟล์ OneDrive ได้อย่างง่ายดายทั้งการส่งลิงก์ดาวน์โหลดไฟล์ใน Chat Box ได้โดยตรง รวมถึงการตั้งค่าการเข้าถึงไฟล์นั้นๆ สำหรับใครที่กังวลเรื่องความปลอดภัยหรือการเข้าถึงข้อมูลนะครับ การส่งไฟล์ผ่านทาง Microsoft Teams นั้นตั้งค่าการเข้าถึงได้ค่อนข้างละเอียด ทั้งการแบ่งปันไฟล์สำหรับทุกๆคน เฉพาะคนในองค์กร และเฉพาะผู้ที่เข้าถึงไฟล์เก่าๆของคุณได้ ผู้คนเฉพาะในกลุ่มแชทและแชทส่วนตัว อย่างไรก็ตามนะครับ การอัปเดต ยู ไอ สำหรับแชร์ไฟล์ในครั้งนี้นั้นจะปรากฏในสัปดาห์ที่ สาม ของเดือนพฤศจิกายน ถ้าใครใช้ Microsoft Teams เป็นประจำ คาดว่าจะได้ประโยชน์จากฟีเจอร์เหล่านี้อย่างแน่นอน และทาง Microsoft ก็ยังมากระซิบบอกด้วยนะครับว่า เดี๋ยวจะมีฟีเจอร์ใหม่ๆ กับการตัดเสียงรบกวนขณะประชุมได้อีกด้วย Facebook ก็ไม่ยอมน้อยหน้าครับ มีฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่ชื่อว่า Neighborhood ครับ พร้อมที่จะให้คนที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงกันนั้น ได้สร้างชุมชนขึ้นมาด้วยตัวเองครับ Facebook ปล่อยทดสอบฟีเจอร์ใหม่ ที่จะช่วยให้เพื่อนบ้านในละแวกใกล้เคียงนั้นติดต่อสื่อสาร และช่วยเหลือกันได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้น โดยฟีเจอร์นี้นะครับมีชื่อว่า Neighborhoods เป็น community กลุ่มเพื่อนบ้านที่สร้างขึ้นจากระบบอัตโนมัติโดย sync กับข้อมูลที่อยู่ของผู้ใช้ ซึ่งจะมีการแบ่งกลุ่มไปตามเขตต่างๆของประเทศ หากคุณได้รับหน้าต่างแจ้งเตือนให้เข้าร่วม ก็จะสามารถค้นหาเพื่อนบ้านและติดต่อสื่อสารได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะโพสต์หรือแชร์ข้อมูล และขายสินค้าต่างๆกับเพื่อนบ้านแน่นอนอยู่แล้ว ซึ่งก็จะทำได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว ตอนนี้นะครับได้มีการปล่อยการทดสอบแบบจำกัดพื้นที่ เฉพาะกับผู้ใช้ Facebook บางรายแล้วในต่างประเทศ นอกจากนี้ครับเมื่อเข้าถึงกลุ่มแล้วคุณยังสามารถตั้งค่าความเป็นส่วนตัว รวมถึงการตั้งกฎของชุมชนได้เหมือนกับการสร้างกลุ่มทั่วไป และยังสามารถชวนเพื่อนและคนรู้จักเข้ามาเพิ่มได้ด้วย อันที่จริงแล้วชุมชนหรือตำบลตามเขตจังหวัดต่างๆ แน่นอนครับว่ามีการใช้สื่อโซเชียลแบบ Facebook เป็นตัวกลางในการสื่อสาร ก็จะมีการตั้งกลุ่มสำหรับชุมชนหรือตำบลกันอยู่แล้ว แต่ต้องยอมรับนะครับว่าการเข้ามาของฟีเจอร์นี้นั้น จะทำให้กระบวนการการสร้างหรือรวบรวมผู้คนนั้นง่ายกว่าเดิมเป็นอย่างมาก ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนว่า Facebook นั้นจะมีการเผยแพร่สู่วงกว้างเมื่อไหร่ ก็ต้องรอกันต่อไป สำหรับเรื่องนี้นะครับต้องบอกว่าวันนี้ Facebook ก็ใช้กันแบบทั่วโลกถึง สองพันห้าร้อย ล้านกว่าคนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ตอนนี้ลงถึงชุมชนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อีกหน่อยดาวโลกของเรานั้นก็เป็นดาว Facebook อย่างแน่นอนครับผม เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้ามี Future Tech กับเรื่องราวดีๆ อะไรประมาณนี้ครับ เมื่อพูดถึง Joystick นะครับ วันนี้ Microsoft พัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อที่จะให้ประสบการณ์ในการใช้ วี อาร์ หรือว่า Virtual Reality นั้นเป็นอะไรที่เกินคาดจริง ๆ ครับ ในอดีตจนถึงปัจจุบันแม้ว่าเราจะได้เห็นเทคโนโลยีแว่นเสมือนจริงที่เป็น วี อาร์ headsets ที่ถูกพัฒนาทั้งทางด้านกราฟิก และการตอบสนองของ Joy Controllers เพื่อมารับประสบการณ์และความสมจริงระหว่างเล่น แต่ในด้านความรู้สึกเชื่อว่าหลายคนพอเล่นเกม หรือดูหนังด้วยอุปกรณ์ วี อาร์ แล้ว คุณก็อาจจะคิดอยู่ลึกๆว่ามันจะยังจะมีประสบการณ์ที่เรียลได้ไม่มากพอ วันนี้ความจริงของประสบการณ์ วี อาร์ นั้นจะถูกยกระดับไปอีกขั้น จากฝีมือของ Microsoft ซึ่งได้มีการเปิดตัวเทคโนโลยี Haptic Pivot ซึ่งเป็นอุปกรณ์ controller สำหรับแว่น วี อาร์ ที่ดีไซน์มาในรูปแบบของปลอกแขนสวมเข้ามือ เพื่อใช้บังคับการเคลื่อนไหวต่างๆ โดยจะมีชุดเซ็นเซอร์สัมผัสแบบ Capacitive ที่จะช่วยตรวจจับการเคลื่อนไหว เมื่อคุณกำลังสัมผัสและปล่อยวัตถุในโลกของ วี อาร์ ตัวปลอกแขนนั้นจะเคลื่อนไหวตามวัตถุที่คุณสัมผัส ซึ่งก็จะช่วยให้การสัมผัสวัตถุในโลกของ วี อาร์ นั้นสอดคล้องกับโลกแห่งความเป็นจริง บอกเลยว่าถ้ามีแว่น วี อาร์ สักตัวตอนนี้หลายคนคงอยากจะได้มาใช้เล่นเกมสักครั้ง เพราะน่าจะได้ประสบการณ์ที่แปลกใหม่น่าดูจริงไหมครับ อย่างที่เห็นในตัวอย่างนี้แหละครับ แม้ว่ามันจะดูไม่ค่อยลื่นไหลและดูตลกไปบ้าง แต่ถ้าให้เวลาผู้พัฒนาอีกนิดก็อาจจะเป็นบทใหม่ของเทคโนโลยี วี อาร์ ที่เราจะจินตนาการไว้ก็ได้ เพราะ Haptic Pivot ช่วยให้คุณสัมผัสวัตถุในโลก วี อาร์ เป็นครั้งแรก และนั่นก็คือสิ่งที่อุปกรณ์อื่นๆนั้นไม่มี เพื่อความชัดเจนนะครับ อุปกรณ์ Haptic Pivot นั้นเป็นแค่หนึ่งในโครงการวิจัยของ Microsoft ซึ่งเราอาจจะไม่ได้เห็นมันถูกนำออกมาใช้ในเชิงพาณิชย์ หรือถูกนำออกมาขายให้เราได้เล่นกัน แต่อย่างน้อยสิ่งนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นแนวทางให้บริษัทอื่นๆ นั้นพัฒนาเทคโนโลยี วี อาร์ ได้นำไปใช้เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ความสมจริงของ วี อาร์ ได้อีกขั้น หลังบ้านนั้น Microsoft คงกำลังพัฒนาอย่างอื่นกับ Virtual Reality แต่ใช้ลักษณะ Haptic อย่าง Pivot ที่เห็นเมื่อสักครู่นั้น ในอีกลักษณะหนึ่งที่จะเป็นประโยชน์ที่แตกต่างกันออกไป Future Tech ของเราเรื่องต่อไปครับ เป็นเรื่องของการเป็นผ้าอัศจรรย์ อัศจรรย์แค่ไหนล่ะครับ ติดตามได้เลยครับ ผ้าอัจฉริยะเพียงแค่วางอาหารหรือวัตถุเอาไว้ด้านบนก็จะสามารถรู้ได้ว่าเป็นอาหารอะไร แนะนำการทำอาหารพร้อมบอกแคลอรี่เสร็จสรรพให้รู้ก่อนทานเข้าไปนั่นเอง นักวิจัยจาก Microsoft ร่วมมือกับอีกหลายวิทยาลัยพัฒนา Capacitivo ซึ่งเป็นระบบผ้าอัจฉริยะที่สามารถตรวจจับอาหารเครื่องดื่ม และวัตถุที่วางบนผ้าผ่านการสัมผัส และเมื่อนำมาทำงานกับ Capacitive Electrode Grid และ Machine Learning ทำให้รู้ว่าวัตถุอะไร และมีรูปทรงเป็นอย่างไร นักวิจัยได้เริ่มจากการที่ฝังเทคโนโลยีเหล่านี้ลงในเนื้อผ้า เพื่อนำมาช่วยในการปรุงอาหาร เพียงแค่เราวางวัตถุลงบนผ้า มันก็จะส่งข้อมูลไปยังแอป แนะนำให้ว่าน่าจะทำอาหารอะไรดี รวมถึงบอกแคลอรี่สำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนัก
With cooking.
Let's make avocado soup. First, cut the avocado. Next step, add a little salt. Next step, add a slice of cheese.
โครงการนี้ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น ดังนั้นยังมีข้อจำกัดอยู่หลายอย่าง เช่นไม่สามารถตรวจจับโลหะหรือวัตถุที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยม รวมถึงการบอกของบางประเภทก็ยังมีความผิดพลาดอยู่ แน่นอนครับว่านักวิจัยนั้นยังต้องใช้เวลาอีกสักพักใหญ่ถึงจะได้ใช้งานจริง เพราะต้องให้เวลา เอ ไอ เรียนรู้ข้อมูลให้มากขึ้น ซึ่งทางทีมงานเองก็วางแผนเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆ ให้ทำงานได้ฉลาดขึ้นอีกด้วยครับ Lomography เปิดตัวกล้องรุ่นใหม่ Hydrochrome Sutton ที่ใช้ฟิล์ม สามสิบห้า มิลลิเมตร พร้อมจุดขายที่แหวกแนว สามารถใช้ของเหลวฉีดเข้าไปที่เลนส์เพื่อสร้างเป็นเอฟเฟกต์ภาพที่ต่างออกไปแทนการใช้ฟิลเตอร์ กล้อง Hydrochrome Sutton นั้นเป็นกล้องฟิล์มที่เพิ่มความสนุกด้วยลูกเล่นที่แหวกแนวครับ ด้วยการเปิดให้ผู้ใช้สามารถจำลองฟิลเตอร์ต่างๆ ด้วยการใช้ของเหลว ฉีดเข้าไปที่หน้าเลนส์เพื่อให้ภาพเกิดความแตกต่างออกไปตามสี และชนิดของเหลวที่เลือกใช้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำสีต่างๆ ชากาแฟเอามาใช้งานได้หมดเลยครับ โดยความสนุกอยู่ที่ได้ทดลองอะไรใหม่ๆ แล้วเราดูว่าภาพที่ได้นั้นจะเป็นอย่างไร นอกจากนั้นกล้องรุ่นนี้ยังเป็นกล้องฟิล์มที่สามารถถ่ายภาพพาโนรามาได้ด้วย ตัวเลนส์ที่ให้มานั้นเป็นเลนส์แบบ fixed focus โดยจะมี plate และท่อสำหรับใส่ของเหลวเพิ่มเข้ามา ซึ่งในกล่องนั้นจะมีโมดูลต่างๆ มาให้ เช่น โมดูลเลนส์ Sutton Lens โมดูลชัตเตอร์และ Aperture เข็มฉีดของเหลวและ plate อีก สี่ ชุดครับ สำหรับคนที่สนใจครับ ราคาของ Hydrochrome Sutton อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์ หรือประมาณ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเอง ทั้ง Tech Story ในตอนแรกของรายการในวันนี้ รวมไปถึง Future Tech ที่เห็นไปเมื่อสักครู่นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาร่วมกันแชร์ได้ที่ Facebook ของเราที่ TKN Online และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เค เอ็น ออนไลน์ ดอท คอม นะครับผม เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้า D-Tech ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ถ้าพูดถึงความเร็วของรถยนต์ครับ เชื่อหรือไม่ครับ รถที่เร็วที่สุดณขณะนี้อยู่ที่ ห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วงหน้าเรากลับมาติดตามกันครับ สักครู่เดียวครับ สนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X ถ้าจะพูดถึงนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่จะมาเปลี่ยนโลกใน ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้านั้นไม่พ้นเรื่องของ เอ ไอ อย่างแน่นอน ไม่ว่าประเด็นใหญ่ ๆ ที่เราทราบกันอยู่แล้วว่า เอ ไอ มีความสามารถในการเอาชนะแชมป์โก เอาชนะแชมป์เกมเมอร์ระดับโลกก็สามารถทำไปได้แล้ว แม้กระทั่งบางเรื่องนะครับ ที่เราเห็นกันในภาพยนตร์ผลงานของโทนี่ สตาร์กอย่างนี้ วันนี้เรามีอีลอน มัสก์ที่ใช้ เอ ไอ ในการสร้างโครงการใหญ่ ๆ น่าตื่นเต้นระดับโลก และประเด็นต่างๆที่ว่ากันว่า เอ ไอ นั้นจะมาทดแทนการทำงานของมนุษย์เรา ดังนั้นวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจและรู้จักกับ เอ ไอ ให้มากขึ้นครับ
เอ ไอ ช่วยทุ่นแรงแต่ไม่ได้มาแทนที่ ในยุคที่ใครๆก็พูดถึง เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ วันนี้เราจะพาไปรู้จักและเข้าใจอาชีพที่ เอ ไอ จะเข้ามาช่วยทุ่นแรง ให้งานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งที่เรามีการนำมาใช้โดยไม่รู้ตัว และน่าจะเริ่มใช้ได้ในอนาคตอันไกล จะมีอาชีพอะไรบ้าง ไปดูตัวอย่างกัน หนึ่ง Taximeter เอ ไอ ของระบบนำทางช่วยในการบอกเส้นทางและเวลาเดินทางได้อย่างแม่นยำ สอง ขายของออนไลน์ เอ ไอ ในแอปพลิเคชันช่วยสร้างรายได้ หาลูกค้าและสนทนาอัตโนมัติ สาม เกษตรกร เอ ไอ ในระบบ Smart Farming ช่วยวิเคราะห์ คาดการณ์ และรายงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเพาะปลูก สี่ นักแต่งเพลง เอ ไอ ในโปรแกรมช่วยฉีกกฎเกณฑ์ความคิดสร้างสรรค์ด้วยการผลิตผลงานดนตรีที่เหนือจินตนาการ เอ ไอ ยังเป็นเครื่องมือที่ทุกอาชีพ ทุกคนนำไปใช้เพื่อให้ชีวิตสามารถขึ้นได้ ถ้าอยากรู้จักเข้าใจเพื่อปรับใช้ เอ ไอ อย่าง smart Search เลย เอ ไอ ฟอร์ ออล ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช
จากโครงการ เอ ไอ ไทยสามารถเห็นได้ชัดเลยครับ กล่าวไว้ว่า เอ ไอ ไม่ได้มาแทนมนุษย์เราครับ แต่ว่าจะมาเติมเต็มการทำงานของเราให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เป็นหน้าที่ของเราครับที่จะเรียนรู้ว่า เอ ไอ นั้นจะสามารถทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหน นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ทำยังไงล่ะครับ เข้าไป search ได้เลยครับ เอ ไอ ไทยสามารถ หรือไม่ก็เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ไอ ฟอร์ ออล ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และแฟนเพจนะครับ ที่ เอ ไอ ไทยสามารถ by เอ ไอ for all ครับ มาต่อกันที่ ดี เทค ประจำสัปดาห์นี้ครับ นับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด Koenigsegg Agera อาร์ เอส ที่ครองตำแหน่งรถยนต์ที่เร็วที่สุดบนถนน ด้วยความเร็วสถิติที่ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ไมล์ต่อชั่วโมง แต่ในข่าวบางแหล่งยังบอกว่าตำแหน่งนี้เป็นของ Bugatti Chiron ที่ปรับจูนเครื่องจนสามารถทำความเร็วสถิติที่ สามร้อยสี่จุดเจ็ดเจ็ด ไมล์ต่อชั่วโมง เมื่อปี สองพันสิบเก้า ที่ประเทศเยอรมนี โดยสถิติของ Koenigsegg เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นั้นเป็นการทำลายสถิติ Bugatti ค่ายผู้ผลิต Hypercar ที่ได้ทำเอาไว้จากรถยนต์รุ่น Bugatti Veyron Super Sport โดยสถิติความเร็วที่ สองร้อยหกสิบเจ็ดจุดเก้า ไมล์ต่อชั่วโมง แต่เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานี้เองครับค่ายรถยนต์ เอส เอส ซี North America ได้นำเจ้า Tuatara ลงถนนเพื่อเตรียมทำลายสถิติโลกที่สามารถใช้งานบนถนนสาธารณะ โดยการทดสอบความเร็วทำต่อเนื่อง สอง ครั้งบนเส้นทางตรง และเป็นการทดสอบภายใน หนึ่ง ชั่วโมง โดยรอบแรก Tuatara ทำความเร็วที่ สามร้อยหนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ไมล์ต่อชั่วโมง ขณะที่ขากลับทำความเร็วได้ที่ สามร้อยสามสิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า ไมล์ต่อชั่วโมง สำหรับเวลาอย่างเป็นทางการ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสิบหกจุดหนึ่งเอ็ด ไมล์ต่อชั่วโมง การบันทึกสถิติครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนเส้นตรงในระยะ เจ็ด ไมล์ของเส้นทางหลวง หนึ่งหกศูนย์ โดยได้ Oliver Webb นักขับรถสูตรมืออาชีพเป็นผู้ทดสอบ และได้สร้างสถิติใหม่ดังนี้ครับ สามร้อยสิบสามจุดหนึ่งสอง ไมล์ต่อชั่วโมง เร็วที่สุดในการคำนวณแบบไมล์บนถนนสาธารณะ ห้าร้อยสามจุดเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเร็วที่สุดในการคำนวณแบบกิโลเมตรบนถนนสาธารณะ และ สามร้อยสามสิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า ไมล์ต่อชั่วโมง เร็วที่สุดบนถนนสาธารณะ เอส เอส ซี North America นะครับได้เตรียมวางแผนการผลิตไฮเปอร์คาร์คันนี้จำนวน หนึ่งร้อย คัน คาดว่าราคาขายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านเหรียญสหรัฐ ส่วนด้านขุมพลังความเร็วจากเครื่องยนต์ ห้าจุดเก้า ลิตร หรือ วี แปด นั้นติดตั้งพร้อมเทอร์โบ สอง ลูกที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แรงม้า ผู้ก่อตั้ง เอส เอส ซี North America ได้แถลงผ่านสื่อเพิ่มเติมว่ามีเพียงสิ่งเดียวที่พาเราข้ามอดีต นั่นก็คือความสำเร็จของวิศวกรรมยนตรกรรม ได้พาเราก้าวผ่านขีดจำกัดความเร็วของรถยนต์นำมาวิ่งบนถนนสาธารณะอย่างถูกต้อง เป็นความสำเร็จครั้งสำคัญที่ทั้งตื่นเต้นเกินคาดแม้กระทั่งตัวเขาเอง ทัวทราครับถูกออกแบบด้วยความร่วมมือกับเจสัน คาสตริโอตาแห่ง Castriota Design ออกแบบไฮเปอร์คาร์ให้มีค่าเสียดทานด้านพลศาสตร์เพียงแค่ ศูนย์จุดสองเจ็ดเก้า โครงสร้างของรถสร้างจากคาร์บอนไฟเบอร์ที่มีน้ำหนักเบาและแข็งแรงเพื่อความปลอดภัยของผู้ขับ และลดชิ้นส่วนที่ไม่จำเป็นออกทั่วทั้งคันนั่นเอง และนี่ก็คือความตั้งใจสูงสุดของการทดสอบในครั้งนี้ Jared Shelby ก่อตั้ง Shelby Supercars ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด โดยมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่เมือง Richland Washington สร้างชื่อไปทั่วโลกด้วยการเปิด Supercar Ultimate Aero ที่ได้ลบสถิติสูงสุดด้านรถยนต์ของ Bugatti Veyron และเพื่อป้องกันความสับสน Shelby จึงได้รีบเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท เอส เอส ซี North America เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนกับบริษัทรถยนต์ในตำนานอย่าง Carroll Shelby ก่อนจบรายการในวันนี้นะครับ ผมอยากจะนำภาพประมวลงานดิจิทัลวัคซีนที่เราออกไปเยี่ยมเยือนมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับมาให้ท่านผู้ชมนั้นได้ทำความรู้จักและคุ้นเคยกับเรา พร้อมทั้งติดตามรายละเอียดของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิจิทัลวัคซีน ดอท มี ครับ ไปดูกันเลยครับ ยังเดินทางสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงให้กับน้องๆ นิสิตนักศึกษากันอย่างต่อเนื่อง กับโครงการสร้างสรรค์เพื่อสังคมออนไลน์ที่มีคุณภาพอย่างดิจิทัลวัคซีนภูมิคุ้มกันทางด้านดิจิทัล ครั้งนี้นะครับเราเดินทางกันไปที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ งานนี้นอกจากจะได้รับการตอบรับที่ดีจากน้องๆนิสิตของรั้วมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในการร่วมทำกิจกรรมในบูธต่างๆในงานแล้วนะครับ น้องๆ ยังได้ข้อคิดดีๆ จากแขกรับเชิญที่เป็นไฮไลท์ในงาน อย่างคุณอาร์ตี้ปัตพรนักข่าวขวัญใจวัยรุ่นด้วยครับ
ทุกวันนี้ชีวิตเราเนี่ยนะ มันยึดติดกับโซเชียลมีเดียมากๆโดนด่าเยอะมาก แล้วเราก็ take มันเข้าไป พี่ก็เลยลบ Facebook ลบ Instagram ลบทุกอย่าง แล้วก็พบว่า เฮ้ย โลกโซเชียลมีเดียพอเราไม่มีมันอ่ะ เราอยู่ได้เว้ย
โลกดิจิทัลนั้นมีอิทธิพลกับเรามากเลยทีเดียวใช่ไหมคะวันนี้เนี่ยจึงเป็นสาเหตุที่เราจึงมีโปรแกรมนี้คือโปรแกรมเรื่องของ ดิจิทัลวัคซีนขึ้นมา
จะทำให้เราเปลี่ยนตัวปัญหานั้นเนี่ยให้กลายมาเป็นปัญญา แล้วก็จะทำให้เรามีภูมิคุ้มกันของโรคดิจิทัลได้เป็นอย่างดี
เป็นโครงการที่ได้ ผู้คนนะคะได้มาแชร์มุมมองประสบการณ์ค่ะ แล้วก็นำไปต่อยอดพัฒนาในโลกดิจิทัลโซเชียลมีเดียก็เป็นโครงการที่ดีเลยค่ะ
โครงการนี้มันเหมือนกับว่าทำให้เรารู้จัก ที่จะยับยั้งชั่งใจแล้วก็ช่วยเสริมสร้างความเข้าใจว่าสิ่งที่เราทำมันอาจจะไม่ถูก
โลกโซเชียลในปัจจุบันนะครับมัน อ่ามันไปเร็วอะครับถ้าจะพูดอะไรคิดว่าควรต้องคิดก่อนพูดเยอะๆอะครับเพราะเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาเจอสิ่งที่เราพูดไปบางทีมันอาจจะเอ่อ personal attack เขามากกว่าที่เราคิดก็ได้ครับ
กิจกรรมดีๆแบบนี้เราจัดกันอย่างต่อเนื่องครับ คราวหน้าเราจะไปกันที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒติดตามชมภาพบรรยากาศแบบนี้ได้ ใครที่สนใจอยากเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ สามารถลงทะเบียนเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิจิทัลวัคซีน ดอท มี หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้กันได้เลยครับ เพราะกิจกรรมดีๆแบบนี้นั้น เรายังจัดกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ทั้งหมดนี้คือรายการ Technopolis มหานครอัจฉริยะที่พร้อมจะเติมเต็มเรื่องราวของโลกเทคโนโลยีที่สร้างสรรค์และยังเสริมสร้างสาระต่างๆให้กับท่านผู้ชมครับ วันนี้เวลาหมดเพียงเท่านี้กลับมาพบกันใหม่ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง วันนี้ลาไปก่อนครับ Lock out สวัสดีครับ